จีนกำลังเร่งการพัฒนาข้าวโพดไฮโปรตีน เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าถั่วเหลืองที่นำมาเป็นอาหารสัตว์ ตลอดจนยุทธศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้น ลักษณะของข้าวโพดไฮโปรตีนนั้น คือการเพิ่มปริมาณโปรตีนในเม็ดข้าวโพด โดยปกติข้าวโพดจะมีสารโปรตีนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เป้าหมายของการพัฒนาข้าวโพดไฮโปรตีนนั้น คือเพิ่มสัดส่วนดังกล่าวให้มากขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดปริมาณการผลิตข้าวโพดของจีนอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ล้านตัน ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเมื่อเพิ่มปริมาณข้าวโพดและโปรตีนมากขึ้นในทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งจะสามารถเพิ่มสารโปรตีนจำนวน สองจุดเก้า ล้านตัน หากเป็นไปตามนี้ในหนึ่งปีจะลดการนำเข้าปริมาณถั่วเหลืองได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ล้านตัน ปัจจุบันทั่วประเทศจีนมีพื้นที่ปลูกข้าวโพดจำนวนกว่า หกร้อย เฮกตาร์ ปลูกข้าวโพดไฮโปรตีนที่มีสารโปรตีนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะเป็นส่วนเสริมของอาหารสัตว์เป็นหลัก